สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงราตรีกองเป็งอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบสองค่ะ และเด็กหญิงจุฑามาศคายรัศมีเลขที่สามสิบสองอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดค่ะ ตรงนี้คือลานอเนกประสงค์นะคะ ทุกๆตอนเช้าโรงเรียนเราจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมกันค่ะ และตรงนี้เป็นสวนข้างๆลานอเนกประสงค์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวนหย่อมก็ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือทางเข้าโรงเรียนตรงประตูหนึ่งค่ะ ข้างสระน้ำค่ะ อยู่ข้างห้องดนตรีค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะคือประตูที่สองค่ะ อยู่หน้าอาคารมัธยมค่ะ หรือข้างๆห้องธนาคารค่ะ และตรงข้ามกับสนามฟุตบอลด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้คือห้องธนาคารนะคะ ทุกๆระดับชั้นจะมีการฝากเงินแล้วก็จะมาฝากเข้าที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คืออาคารมัธยม มหนึ่ง มสอง และมสามนะคะ ตรงนี้คือหน้าอาคารแปดนะคะ คืออาคารที่ทำให้เรามีการเรียนตัดเย็บ มีการเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ ตรงนี้คือสนามฟุตบอลนะคะ ทำได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น มีการจัดกีฬาสีก็ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือข้างๆประตูที่สองคือเดินเข้าโรงเรียนมาก็คือจะเห็นตรงนี้เลยนะคะ มันสามารถเป็นที่พักกลางวันได้ค่ะ ตอนเที่ยงก็จะมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือลานอเนกประสงค์อย่างที่ต้นคลิปได้บอกไปนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้ค่ะ แบบถ้าสนามฟุตบอลแดดร้อนเกินไปก็เข้ามาทำกิจกรรมในร่มคือตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือห้องขนมอบนะคะ และถัดจากห้องขนมอบไปคือห้องเสริมสวยค่ะ เออห้องขนมอบมีดีก็คือทำให้เราสามารถมีทักษะการทำขนมได้นะคะ อันนี้คืออาคารมัธยมมหนึ่ง มสอง และมสามนะคะ ส่วนตรงนี้คือที่รับประทานอาหารของทุกระดับชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้คือ เสาธงนะคะ ตั้งอยู่หน้าอาคารมัธยมค่ะ ตรงนี้คือห้องลูกเสือนะคะ ที่เพื่อนๆได้มา เรียนกันนะคะ คือในห้องนี้มันจะเป็นของลูกเสือโดยเฉพาะเลยค่ะ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นนะคะทำให้น้องๆสามารถได้รู้ทักษะการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าใครอยากมาโรงเรียนเรานะคะ ให้นั่งรถไฟสายสีเขียวมาลงที่วัดพระศรีได้เลยค่ะ อันนี้คือห้องสมุดนะคะ สามารถเข้ามาหาความรู้ได้ที่ในนี้เลยค่ะ